เปิดโลกกว้างคลังภาษาไทย ฟังง่ายๆได้สาระ หลักภาษาวรรณคดี เรื่องเล่า ตำนาน นิทาน นิยาย เปิดฟังได้เลย ลับลมคมไทย
สวัสดีค่ะ prd7podcast ลับลมคมไทย โดยดิฉันพันวิภาราษฎรนิยมเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องสบายๆ ไม้มงคลปลูกในบ้านนะคะ เนื่องจากว่าการปลูกไม้ในบ้านเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะไม้มงคลเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแพร่หลายนะคะ เพราะว่าไม่เพียงแต่จะเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน หรือว่าช่วยฟอกอากาศให้มันบริสุทธิ์ขึ้นแต่ว่าต้นไม้เนี่ยนะหลายๆชนิดนะคะ ก็ยังแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง เนื่องจากว่าชื่อของเขานะคะ อาจจะไปพ้องเสียงนะคะ พ้องความหมายกับสิ่งดีงามที่ซ่อนอยู่ในตัวภาษาของเขานะคะ ทั้งในเรื่องของโชคลาภความเป็นสิริมงคล หลายคนก็เชื่อนะคะว่าการเลือกปลูกต้นไม้ที่เสริมความร่ำรวย รับทรัพย์ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะคะมีความมั่งคั่งโชคดีนำพาความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทั้งสุขภาพเงินทอง แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงเข้ามาในบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้การปลูกไม้มงคลบางอย่างก็เริ่มห่างหายไปนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพันไม้หายาก บางพื้นที่ก็ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการปลูกสักเท่าไหร่นะคะ ทำให้การปลูกไม้มงคลเนี่ยอาจจะนิยมในเฉพาะบางกลุ่มบางส่วนแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาความหมายนะคะ หรือว่าสิ่งที่มีความเชื่อนะคะ ปรากฏกันมาต่อๆกันมาสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูการปลูกไม้ในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็จะยกตัวอย่างมาสักประมาณ 20 ชนิดนะคะ เป็นประเภทคร่าวๆเพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยนำไปคิดพิจารณานะคะว่าเอ๊ะต้นไม้เหล่านี้ควรมีอยู่ในบ้านเรานะคะ หรือว่ามีอยู่แล้วก็จะได้อุ่นใจว่าช่วยเสริมให้บ้านเราเนี่ยนะคะ มีความเจริญงอกงามขึ้นในส่วนต่างๆนะคะ ไปดูต้นที่1นะคะ ต้นวาสนาเศรษฐี โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นไม้วาสนาเศรษฐีเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมแพร่หลายมากๆนะ ก็ชื่อของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความสมหวัง โชคลาภ วาสนาความรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็การเสี่ยงทายด้วยนะคะ ปลูกไว้ในบ้านเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้เจ้าของบ้านพบเจอแต่ความสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านเลยนะคะ 2คือต้นเงินไหลมาค่ะโอ้ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเงินไหลมานะคะปลูกไม้มงคลชนิดนี้เชื่อว่าเป็นการเรียกทรัพย์เรียกเงินให้ไหลมาเข้ามาในบ้านแบบไม่ขาดสายเหมาะมากๆเลยกับคนที่ประกอบอาชีพค้าขายนะคะนอกจากนี้เนี่ยรูปทรงของเขาลวดลายของใบของเขาก็ยังสวยงามเพิ่มเสน่ห์ให้มุมบ้านดูโดดเด่นขึ้นอีกด้วยนะคะ ต้นที่3คือต้นกวักมรกตค่ะอันนี้จะเป็นไม้มงคลขนาดเล็กเหมาะสำหรับปลูกในกระถางนะคะคนที่อยากเรียกโชคด้านการเงินและก็การงานเชื่อว่าปลูกกวักมรกตแล้วจะช่วยเรียกเงินเรียกทองนะเข้ามาในบ้านอีกทั้งต้นนี้เนี่ยก็ยังเลี้ยงง่ายทนต่อทุกสภาพแวดล้อมด้วยแล้วก็มีคุณสมบัติในการช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ 4คือต้นเฟิร์นข้าหลวงค่ะอันนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามแล้วก็มีอำนาจนะคะชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงนะเหมือนเป็นข้าหลวงในสำนักราชสำนักแบบนี้นะคะช่วยเสริมเรื่องชื่อเสียงพลังบารมีให้เจ้าของบ้านเสริมภูมิฐานเกียรติยศให้กับครอบครัวเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งความซื่อสัตย์แล้วก็ยุติธรรม นอกจากนี้เนี่ยใบเขาก็ยังมีสีเขียวเข้มเพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าเสริมเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วก็นำพาความร่ำรวยนะมาสู่ผู้ปลูกลักษณะเด่นของเขาเนี่ยหลายคนคงจะเคยเห็นนะเป็นใบสีเขียวรูปหัวใจกาบเขาจะเป็นสีแดงนะคะนิยมปลูกในบ้านไม่พอนะไปปลูกตามร้านค้าต่างๆเพื่อความสวยงามด้วยราคาไม่แพงนะคะชื่อก็เพราะอีกต่างหาก นะคะต่อไปต้นเศรษฐีพันล้านค่ะอันนี้เป็นไม้มงคลที่เสริมพลังด้านความร่ำรวย นะคะเชื่อว่าปลูกแล้วจะสร้างฐานะที่มั่งคั่งเหมือนชื่อของต้นไม้สวยงามดูแลง่ายนะคะนิยมในเหล่าธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการทั้งหลาย นะคะต่อไปต้นบอนไซค่ะชื่อต่างๆที่ผ่านมาอาจจะมีความพ้องเสียงพ้องความหมายนะแต่ว่าต้นบอนไซเนี่ยเราจะเห็นกันเยอะมากๆเลยตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความสวยงามประหลาดตาด้วย บอนไซเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะคะแล้วก็ผู้ปลูกเนี่ยสามารถสร้างสรรค์รูปทรงแล้วก็ลักษณะต่างๆของเขาได้ด้วยทีนี้ความเชื่อเชิงความมงคลนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยจะช่วยเสริมให้ชีวิตมีความมั่นคงแล้วก็รุ่งเรืองนะคะสามารถปลูกเป็นไม้ประดับไว้เสริมความสง่างามแล้วก็ความโชคดีในบ้านเราได้ด้วยนะคะ ต่อไปต้นไผ่กวนอิมค่ะนี่เป็นชื่อที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าแม่กวนอิมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความสงบความอุดมสมบูรณ์นะความมั่งคั่งเชื่อว่าถ้าปลูกนะคะก็จะมีพลังดีๆเข้ามาในบ้านเรียกทรัพย์แล้วก็ปัดเป่าความโชคร้ายด้วยนะคะเหมือนกับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่หลายๆคนนับถือนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะต้นพลูด่างค่ะพลูด่างก็ปลูกกันเยอะนะถือว่าเป็นไม้เลื้อยที่ช่วยเพิ่มความราบรื่นในการทำงานเพราะว่าเขาโตง่ายนะคะแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆเหมือนการใช้ชีวิตของเราที่จะต้องปรับแล้วก็ไปตามเส้นทางที่เราเลือกเดินนะคะรวมถึงการเรียกโชคลาภด้วยแล้วก็เพิ่มความมั่งคั่งให้กับผู้ปลูกเหมาะกับการปลูกในกระถางเพื่อแขวนในห้องหรือว่าบนโต๊ะทำงานก็ได้ด้วยนอกจากนี้ก็บำรุงง่ายนะคะดูแลง่ายใครที่อยากจะมีจุดเริ่มต้นในการปลูกไม้มงคลเริ่มจากพลูด่างก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะต้นออมเงินค่ะอันนี้แน่นอนนะคะถ้าปลูกแล้วเนี่ยก็เชื่อในเรื่องของการเก็บเงินให้อยู่การออมเงินนะหยอดกระปุกรวมทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีด้วยลักษณะก็จะมีความสวยงามนะคะโดยเฉพาะต้นออมเงินแคระที่มีความน่ารักแล้วก็มินิมอลมากๆเดี๋ยวนี้เนี่ยต้นไม้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตนะต้นเล็กๆมีความหมายแล้วก็ช่วยเพิ่มออกซิเจน ได้ก็จะดีมากๆนะคะ ต่อไปโป๊ยเซียนค่ะนะคะโอ้อันนี้เป็นความเชื่อของคนจีนมากๆเพราะว่าตัวเขาเนี่ยแปลว่าเทพเจ้าทั้ง8นะคะปลูกแล้วเนี่ยเหมือนกับมีเทพเจ้าทั้ง8องค์มาคอยปกป้องแล้วก็จะบันดาลแต่ความสงบสุขโชคดีแล้วก็เชื่อกันด้วยนะคะว่าต้นโป๊ยเซียนเนี่ยออกดอก8ดอกแสดงว่ากำลังจะมีโชคใหญ่นะถูกลอตเตอรี่แบบนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะคะที่ดอกเนี่ยจะสีเหลืองๆสง่างามถ้าปลูกหน้าบ้านก็จะช่วยเสริมดวงชะตาความรุ่งเรืองในชีวิต นะคะความสำเร็จในหน้าที่การงานราชพฤกษ์เนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้แห่งเกียรติยศและโชคลาภนะคะเพราะว่า เมื่อต้นเขาบานเต็มที่เนี่ยดอกเขาก็จะสวยงามโดดเด่นมากๆบางคนก็ชอบไปถ่ายรูปกับต้นราชพฤกษ์ด้วย ต่อไปค่ะต้นลิ้นมังกรค่ะลิ้นมังกรก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะลิ้นมังกรก็เป็นพันไม้ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็คนจีนเนาะเชื่อว่ามังกรก็เป็นสัตว์นำโชคนะคะเชื่อว่าใครที่ปลูกเนี่ยก็จะนำโชคดีมาสู่ผู้ที่อยู่ในบ้านคุ้มครองแล้วก็กำจัดภัยอันตรายต่างๆ คุณสมบัติก็ฟอกอากาศได้ดีอีกต่างหากนะคะแต่ว่าถ้าเราจะปลูกที่โต๊ะทำงานก็ได้ด้วยหรือว่าวางไว้ที่มุมห้องก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะต้นจำปีค่ะอันนี้เป็นต้นไม้ที่ให้ ดอกที่หอมด้วยนะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางอันนี้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นบ้านที่มีพื้นที่นิดนึงนะคะเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยจะเสริมในเรื่องของความสง่างามความสำเร็จความก้าวหน้าช่วยเรื่องโชคลาภกลิ่นเนี่ยเขาก็จะหอมอบอวลอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการให้ความชื่นใจนะคะให้ร่มเงาแล้วก็ให้ความร่มรื่นกับคนในบ้านด้วย ต่อไปค่ะ อันนี้คือน่าจะปลูกกันหลายคนนะ ก็คือกระบองเพชร จัดเป็นไม้ประดับยอดนิยมของคนหลายๆคนเลย แต่ว่าใครที่เลี้ยงแล้วดูแลแล้วออกดอกได้สวยงามเนี่ย ถือว่าค่อนข้างแบบดูแลดีมากนะคะ คือถ้าเกิดว่าต้นกระบองเพชรเลี้ยงปกติจะไม่ได้มีความเชื่ออะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าออกดอกสวยงามนะคะ จะเชื่อว่ากำลังจะมีโชคลาภใหญ่ มีเงินทองก้อนใหญ่ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระบองเพชรเนี่ยเขาทนด้วยนะ เหมาะกับบ้านเราที่อากาศร้อนๆ ดูแลง่ายนะ คนไม่ค่อยมีเวลา นานๆทีจะให้น้ำเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะคะ ต่อไปคือต้นพญานาคราชค่ะ อันนี้จะเป็นต้นไม้แห่งยศถาบรรดาศักดิ์ ปลูกแล้วจะมีความมงคลกับชีวิต มีความสงบสุข มีคนนับหน้าถือตา ประสบความสำเร็จ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเชื่อเลยก็คือว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยป้องกันงูแล้วก็สัตว์มีพิษเข้าบ้านด้วย พญานาคราชถือว่าเป็น ใน ลับลมคมไทยตอนก่อนนี่ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่นะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า ต้นกำเนิดของงู แต่อันนี้ป้องกันได้ด้วยนะคะ ต่อไปคือต้นมะขามนะคะ ขามนี่ก็คือมาจากคำว่าเกรงขามเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเกิดมาแล้วโอ้ยไม่มีคนนับหน้าถือตาในบารมีหน้าตรงหน้าตา อยากจะให้คนอื่นเกรงขามบ้างก็ปลูกต้นมะขามนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันเรื่องของความโชคร้ายด้วย อีกอย่างหนึ่งรับประทานได้ด้วย นะคะ ต่อไปค่ะคือต้นแก้วนะคะ ต้นแก้วนี่คือเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วจะมีคนรักดั่งแก้วตาดวงใจ จิตใจเบิกบานนะ ครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกแก้วเนี่ยเป็นไม้มงคลที่ใช้บูชาพระได้ด้วย มีสีขาวนวลสะอาดกลิ่นหอมอ่อนๆ เชื่อว่าบำบัดจิตใจได้แล้วก็ทำให้จิตใจสงบสุขได้ด้วย นะคะ ต่อไปค่ะต้นที่ 19 แล้วนะ ต้นสุภโชค จริงๆอะสุภะก็แปลว่าดี โชคก็คือโชคลาภเนาะก็แปลว่าโชคดีนะคะ สุภโชคเป็นไม้มงคลที่รูปทรงสวยมาก แล้วก็เหมาะกับการตกแต่งบ้าน ใครที่ปลูกต้นสุภโชคจะช่วยในเรื่องโชคลาภความมั่งคั่ง ดึงดูดเงินทองเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศกรองสารพิษได้อีกด้วย นะคะ ไปดูต้นที่ 20 ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นรวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้านี่เป็นไม้มงคลที่ได้ฉายาเลยนะคะว่าราชาแห่งไม้ประดับ ไม่รู้ว่าบ้านใครมีบ้าง ถ้าปลูกไว้นะจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัยโชคลาภนะคะ แล้วลักษณะของเขาเนี่ยก็โดดเด่นด้วยจากการที่มีใบรูปทรงเรียวสีเขียว มีเส้นตรงกลางใบสีแดงนะเหมาะกับความสวยงามสร้างบรรยากาศให้สถานที่นั้นๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี นะคะอ่ะนี่ก็เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกในบ้านที่เราเอามาพูดคุยกันนะคะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงนะในเรื่องของทิศในการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้อะไรต่างๆทิศทั้ง8ทิศเนี่ยก็ว่าได้ก็จะมีความเชื่อของเขาที่แยกย่อยต่อกันอีกเดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงแล้วกัน นะคะ ปลูกต้นไม้ทิศเหนือเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานเพิ่มพลังแล้วก็สติปัญญาการเติบโตในหน้าที่การงานนะคะที่ควรปลูกนะก็อย่างเช่นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีกอบทรัพย์เป็นต้นหรือว่าชวนชมก็ได้นะคะ ทิศอีสานนะตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้เนี่ยจะช่วยเชื่อมโยงกับพฤติกรรมแล้วก็บุคลิกของคนปลูกเสริมสติแล้วก็พัฒนาปัญญาเพิ่มพลังบารมี สดชื่นผ่อนคลายนะคะทิศอีสานหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือที่ควรปลูกก็อย่างเช่นวาสนามะตูมหรือว่ามะลินั่นเอง ต่อไปเป็นทิศตะวันออกนะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบเจ็บป่วยง่ายๆอันนี้จะช่วยส่งเสริมสุขภาพของเจ้าของบ้านให้แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะที่ควรปลูกก็คือต้นไผ่ต้นปีบแล้วก็ต้นทับทิม ต่อไปค่ะทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะเหมาะกับนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการเพราะจะเพิ่มความรุ่งเรืองคล่องตัวเจรจาง่ายไม่ติดขัดอย่างเช่นต้นยอต้นสารพีแล้วก็โป๊ยเซียนนะคะ ไปดูทิศใต้กันบ้างทิศนี้เป็นทิศของอาชีพดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเพราะว่าจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงคำพูดน่าฟังแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นให้ปลูกต้นมะม่วงต้นตะโกนาและต้นหว้า นะคะ ต่อไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะอันนี้จะช่วยส่งเสริมด้านความรักเพิ่มพลังความสุขใครที่เจอแต่รักมีความทุกข์ในชีวิตนะคะปลูกต้นขนุนกัลปพฤกษ์แล้วก็ต้นพิกุลได้เลย นะคะ ต่อไปเป็นทิศตะวันตกค่ะจะช่วยเน้นในเรื่องของการศึกษาสติปัญญาเหมาะกับบ้านที่มีนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะให้ปลูกต้นกัลปพฤกษ์ต้นมะขามหรือว่าพลูด่างนั่นเอง นะคะและทิศสุดท้ายทิศตะวันตกเฉียงเหนือเหมาะกับการเริ่มต้นอยากประสบความสำเร็จในทางใหม่ๆเช่นกำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็ลองปลูกดูในทิศตะวันตกเฉียงเหนือมันจะยิ่งส่งผลแบบทวีคูณนะคะก็คือต้นส้ม ต้นโมกแล้วก็ต้นมะพูดนั่นเองนะคะต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นความเชื่อนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่ปลูกต้นไม้เนี่ยรู้สึกสบายใจในการที่ปลูกอะไรไปแล้วก็อาจจะอยากได้ตามชื่อของเขานะคะแล้วก็อาจจะอยากให้เกิดความร่ำรวยนะคะมีความมั่งคั่งเข้ามาแต่ว่าพิสูจน์ได้หรือไม่นะคะก็ต้องไปดูว่าเราปลูกแล้วเห็นผลอย่างไรแต่ว่าตัวเราเองนั้นก็มีความสำคัญเป็นหลักเลยในการที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเห็นผลตามที่เราคาดหวังนะคะ เอาละค่ะ ลับลมคมไทยพอดแคสต์ PRD7 ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่กับลับลมคมไทย โดย prd7podcast ทุกวันอังคารเวลา 18 นาฬิกา คลังภาษาไทยฟังง่ายๆ ได้สาระกับลับลมคมไทย